เป็นเมียฝรั่งคือความหวังทั้งหมู่บ้านว้ายคุณเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่า วันนี้เจ๊สีจะมาเล่าเรื่องความหวังของหมู่บ้าน ให้ทุกคนได้รับฟังนะจ๊ะ บ้านหมู่เจ้าเป็นคือบ้านทางเจ๊สีบ่ขอความเห็นแหน่จ้ะโอ้ย อยากสิมาระบายความในใจให้แฟนเพจได้ฟังนะจ๊ะมื้อนี้เด้อ ความหวังของหมู่บ้านเป็นยังไงข่อยสิมาถามหมู่เจ้าว่า เมียฝรั่งแถวบ้านหมู่เจ้านะเป็นความหวังของหมู่บ้านคือแถวบ้านข่อยบ่เนาะข่อยอยากฮู้อยากฮู้มันขัดข้องในหัวใจ มันคาใจมันมีคำถามหลวงหลายอยากสิถามหมู่เจ้าเด้อแฟนเพจที่รักของเจสี เป็นความหวังว่าจังไดติ เดี๋ยวฉันสิเล่าให้ฟังเด้อเอาแบบเนื้อเนื้อน้ำไม่ต้องนะจ๊ะ ความหวังอันดับแรกนะจ๊ะ เธอเป็นเมียฝรั่งเนี่ยฉันหวังอยากจะยืมเงินเธอสักสี่สาห้าหมื่นป๊าดยางต่อแถวกันมาให้กว่าแม่งเมา แล้วต้องได้ด้วยนะจ๊ะยืมเงินสี่ห้าหมื่นแล้วต้องได้เนาะถ้าไม่ได้นะจะโดนตรีตราตาว่าเป็นเมียฝรั่งขี้นก เมียฝรั่งทุกข์เมียฝรั่งยาก แต่ว่ายืมไปแล้วจะคืนเมื่อไรไม่รู้หรืออาจจะไม่ได้คืนเลย เพราะฉะนั้นเอามาให้ยืมเรื่องคืนนะเอาไว้ทีหลังนะจ๊ะเมียฝรั่งจ๋าเธอก็หลวงหลายปานนั่น เธออย่ามาท่วง เธออย่ามาท่วงฉันเด็ดขาด ผิดพี่ผิดน้องบ่เผาผีกันเลยทีเดียว โอ้ยเว้าแล้วมันศูนย์มันศูนย์เจสีศูนย์ ความหวังอันถัดมาอันที่สองก็คือโอ้ยหวังว่าเมียฝรั่งรุ่นพี่นะ จะหาสามีรวยรวยหล่อๆและที่สำคัญต้อง take care ครอบครัวของฝั่งญาติญาติให้มากๆด้วยนะ หาผัวฝรั่งให้น้องเธอแน่ เอาแบบหล่อๆรวยๆด้วยจ้ะแล้วที่สำคัญต้องเปย์ค่าดองหนักๆด้วยนะ ถ้าหาไม่ได้ไม่ต้องมาคุยกัน ตัดพี่ตัดน้องก็มีป้าติโทคือกล้าหวังขอนี่เนาะฉันหาได้นะอุ้ยตกถึงท้องเจ๊สีแล้วก็เอ้ยไผกับไผเถาะฉันบ่ปล่อยให้ไปหาผู้อื่นหรอกจ้ะหล่อๆรวยๆใครเขาก็อยากได้ คิดว่ามันจะตกถึงท้องหมู่เจ้าบ่ล่ะบรรดาความหวังทั้งหลาย หวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามาดามฝรั่งกลับบ้านนอกกลับไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ โอ้ยญาติพี่น้องนะนั่งมาอย่าลังมาลังมาแตกสวดสวดมาเฮ็ดหยัง มาขอกินฟรีนะจ๊ะไม่คิดว่าเมียฝรั่งก็คนทำงานหาเงิน โอ้ยลางคนจกสวมงอกงอกงอกบางคนเป็นขี้ข้าบางคนทำงานจนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน แต่เมื่อกลับเมืองไทยเธอต้องใช้จ่ายอู้ฟู่ใครก็ตามสั่งมาขอกินอะไร เธอต้องให้เขาได้กินนะ ถ้าเขาไม่ได้กินป๊าดที่โทเว้าพื้นเธอจนลูกเธอบวช บวชสิบพรรษาบ่สึกก็ยังบ่ทันได้เว้าพื้นเบิดอยู่โอ้ยมันเป็นตาหน่ายคักหมู่บ้านเจ้า แถวบ้านเจ้า เป็นคือแถวบ้านข่อยบ่น้อว้า ยเว้าแล้วมันก็สูนมันก็สูนเด้อค่ะ และที่สำคัญแบบเด็ดเสตรีนะจ๊ะเด็ดมากแบบนี้สิบอกให้ เวลาเธอเมื่อเมืองไทย เวลามาดามฝรั่งทั้งหลายแหล่กลับเมืองไทย ถ้าวันไหนกลับเมืองไทยคนเดียวคำถามก็จะได้ยินแว่วแววกระพือกระพือนินทาลับหลังต่อหน้า หรือแม้กระทั่งถามตรงๆก็มีนะจ๊ะ ประมาณว่าผัวฝรั่งไปไสละเธอ เขาปะละติเขาทิมละติ ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว ฝรั่งนั่นนะ มันได้กิน มันได้ลอง มันได้ชิม เขาก็ปะทิมสันตัว โอ้ยดำดำแหล่ๆอย่างเธอน่ะ มันสิมีวาสนาดีปานใดฉันว่าน่ะนะ โอ้ย ฉันบ่ทันได้ตอบอยู่ ฉันยังไม่ได้ตอบคำถามเลยนะจ๊ะเธอจะคิดเองเออเองไปกันใหญ่แล้ว โอ้ ฉันบ่เข้าใจ ฉันบ่เข้าใจ บุคคลเหล่านี้ทำไมมันมีหลายมีหลายคักหลายแน่ มันไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้สักทีเหรอจ๊ะแฟนเพจที่รักของเจสซี่ว้าย คลิปนี้มาจมนะคะ คลิปนี้มาดามฝรั่งผู้สาวซ้ำน้อยหน้าตาสวยสวยอย่างเจเสียนะ มาจมให้หมู่เจ้าฟังซื่อๆดอกค่ะ แต่บ่มีอีหยังดอก มันเป็นนิยายเด้อจ้ะอย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องปองปายของเจสซี่ เจสซี่เป็นคนน่ารักไม่จมให้ใครง่ายๆหรอกนะจ๊ะ มันเป็นคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงเท่านั้นแหละนะ แฟนเพจของเจสซี่เอามาฝึกปรือเอามาประลองปัญญา เอามาถามให้ม่วนๆหัวหัว เพื่อเป็นน้ำจิ้ม เพื่อใครจะเดินทางสายฝอจะได้เตรียมคำตอบให้ญาติพี่น้องป้องปายที่จะมาถามพวกเธอนะเธอจ๋าแล้วมาดามรุ่นพี่อย่างฉันเนี่ยโอ้ยผ่านมาเจ็ดร้อยย่านน้ำอุ้ยน่านฟ้าน่านน้ำประเทศใดฉันก็บินกวมมาเบิดแล้วบินกายมาหมดแล้ว ขอฝากถึงมาดามรุ่นใหม่นะจ๊ะ เตรียมคำถามไว้ให้ดี เพราะคำถามเหล่านี้เธอต้องได้เจอแน่ๆ และที่สำคัญอย่าไปสูนใส่เขาเด้อมนุษย์ป่าทั้งหลายเลยน่ะนะเออทำใจร่มร่มเย็นเย็นมองซ้ายมองขวาเชิดหน้าเข้าไว้เพราะฉันเชื่อว่าเธอทำได้ และที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องป้องปายพี่น้องทั้งหลาย เวลาเจอหน้ามาดามนั่นนะอย่าไปถามสอกถามแสกถามสอกหลอกแสกแหลกเขาหลาย ปล่อยให้เขามีอิสระทางการใช้ชีวิต มัวแต่ตอบคำถามหมู่เจ้า การใช้ชีวิตของเขาก็สิบ่ได้ไปไสมาไสคาแต่พะวงคำถามญาติพี่น้อง ปล่อยเขาไปใช้ชีวิตนะเธอจ๋าเขาสิซัวเขาสิเลวคนที่จะได้รับกรรมคือตัวเขาบ่แม่นหมู่เจ้า โอเคนะ เข้าใจ